ใช่ใช่ใช่ต้องจ่ายต้องจ่ายแค่นั้นต้องจ่ายแค่แค่
ต้องจ่ายแค่นั้นนะใช่
อย่างที่บอกอ่ะเดือนหนึ่งลาได้สี่ครั้งมึงเลือกเอาถ้ามึงลาติดกันนะมึงโดน
夜の街迷いしけカレーの乱歩どこから来たのよみすぼらしいね
กูถ้าเกิดใครไม่
กูกลัวจะเป็นแค่เงินเงินเงินแก๊งไงไม่มีเวลาทำพวกนี้ไงเพื่อน
อืมตอนนี้ที่งัดแก๊งมันหมดแล้วเพื่อนมันหมดแล้วมันหมด
ไม่ไม่มุมมองในมุมมองถ้ามันมี
แต่
ทำอีกก็ไม่ไม่เป็นไรไหวไหวถ้าตัวกูอะกูไหว
เรื่องตัวขับใช่ไหมเรื่องงานดำเนี่ยของโอเวอร์อ่ะอันเนี้ยมันอ่ะให้เด็กสองคนอ่ะขายแค่สองคนคือแอนดิวกับเฮียโบ๊ท
ก็ไม่
เวลาอ้วนมียามันจะโยนให้เลยสี่ห้าร้อยมึงขายกันสองคนอ่ะหน้าที่มึงมีแค่ขายยาแต่คือมึงต้องเงินส่งแกงวันละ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 แสนนะคือส่งสองเท่าของคนอื่นแต่คือมึงมียาแกงให้ขาย get ปะ
ถูก
กูเลยมองว่าถ้าเกิดจะตัวขับอ่ะมันต้องแบบนี้เว้ย
ใช่ทำเพื่อแก๊ง
แล้วกูก็ถึงบอกไงกูเคยเสนอเฉินไปแล้วว่าหลังจบ airdrop ให้ทุกคนไปถม cap หน่อยทั้งแก๊งเนี่ยไอ้เหี้ยคนสามสิบกว่าคนเนี่ย
ใช่ใช่เวลาเรื่องเรื่อง airdrop เนี่ยมันกำลัง
มึงฟังนะมึงฟังนะกูใช้กูบอกว่าให้ใช้เวลาเนี่ยตั้งแต่หลัง airdrop ไปถึงประเทศก่อนจะรีเนี่ยมันอย่างน้อยมันจะได้ประมาณแปดสิบแปดครั้งถึงสิบครั้งมึงลองคิดดิแก๊งแก๊งเราอ่ะมีสามสิบคนอย่างน้อยได้ตีเลย A สิบห้า B สิบห้าได้ยาร้อยกว่าเม็ดนะเว้ย boost เงินได้อีกสามสี่แสน
อันนี้กูว่ามองมองในมุมมองหนึ่งว่าตัวขับมันต้องจำจำกัดคนงานร้านก็งานร้านขับสักสองตัวขับขายยาสองงานร้านสักสองเราเราไม่ใช่ว่าขับไม่เก่งนะที่เหลือมันขับได้แต่มันมาทำ
ทำให้คนมันน้อยลง
มันทำในส่วนของตรงนี้ด้วยดีกว่าตัวขับเก้าคนเงี้ยแค่มาแย่งขายยากันอ่ะ
ใช่ครับใช่
ไอ้แค่มึงมึงมึงอยู่ๆขับรถออกไปฮัลโหลมีใครขายยาเยี่ยมขายเก้าคน
ขายจุดสิบอะขายจุดสิบอะขายจุดสิบ
ไม่บอกอย่างนี้ตัวขับอ่ะไอ้คนขายยาคนมีแค่สองคนเว้ยแบ่งครึ่ง map มึงเห็นมึง map ป่ะมึงกรีดลงมาฝั่งซ้ายฝั่งขวาขับกันเลยเพราะกูเคยทำกับพี่หลงแค่สองคนน่ะพี่หลงขายเหมืองกูขายแคปซูล
ตัวขับเนี่ยจะแล้วถ้าตัวขับวันไหนเหนื่อยให้คนแทนอ่ะก็แทนได้แล้วแต่
เฮ้ยวันนี้แซมแทนพี่หน่อยวันนี้มึงก็แค่มึงก็แค่เอามึงก็แค่เอางานเอาเอาเงินสมมติว่าวันเนี้ยโทนี่บอกเฮ้ยวันนี้ผมเหนื่อยไอแซมขายชายพี่หน่อยไอโทนี่โยนยาแก๊งไป
มึงต้องพูดว่าสลับสลับหน้าที่
สลับหน้าที่ก็คือวันนั้นโทนี่จะจ่ายสี่หมื่นมึงก็จะจ่ายแสนหนึ่งแทนโทนี่อารมณ์แบบเนี้ยนึกออกปะ
เป็นเวลาสลับหน้าที่แล้ว
แต่คือยาก็คือโยนโทนี่จะโยนยาแก๊งให้อารมณ์ประมาณเนี้ยไม่ต้องหาเองที่เหลือมึงมึงมีทำงานถ้าเกิดมึงทำงานในส่วนของวันเนี้ยมึงเสร็จละมึงอยากไปทำที่อะไรมันก็เรื่องของมึงละถูกปะ
ดีกว่าที่แบบว่า
มึงก็จบเข้าตัวเองได้
อย่างวันนี้อย่างวันนี้จบจบแคปที่ที่จบแคปเข้าแก๊งได้เยอะนะเว้ยได้หลายเม็ดมากเลย
อย่างที่พูดไว้ว่าแบบบางบางทีเฮ้ยคนมีมียาแต่แบบไม่ว่างว่ะฝากขายหน่อยมันจะได้หมดปัญหาตรงนั้นไปยาคนนี้มีปุ๊บมึงขาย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 อยู่งั้นนะ
อืม
มันจะได้ไม่ต้องมาบ่นว่าเอ้ยมึงมียาเหลือไหมอ่ะยามาเดี๋ยวกูไปขายให้
เออ
มันจะได้มาบ่นว่ามึงมียาไหมกูขอแลกเงินแลกหน่อย
ได้
เม็ด
แดงสี่ห้าฟ้าสามห้า
สมมุติ airdrop
โอ้แล้วฟ้าเยอะอยู่แล้วด้วยก็เท่ากับสี่สิบห้าเมตรวันนี้
สี่สิบห้าเมตรคูณสี่พันแสน
แสนสองเออ
เออรออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่แค่ก่อน airdrop แล้วกูจบกันแค่ไม่กี่คนด้วยนะเว้ย
ทำได้เว้ยเราทำได้เฮีย
เราทำได้เว้ย
ทุกวัน
ปูรากฐานอะไรเงี้ยเรามีฐานมาแล้วไอ้เฮียมันแค่
เปลี่ยนนิสัยกันหน่อย
ขึ้นมาเออเฮีย
ผมว่าตอน
เปลี่ยนนิสัยกันหน่อยเปลี่ยนความคิดกันหน่อยแค่นั้นเอง
เยอะเด็กกว่าเยอะครับปีเตอร์สิบเจ็ดคน
อย่าพูด
ตรงนะ
เพื่อนอย่าพูดอย่าพูดถึงสิบเจ็ดคนเลยกูขอ
ตัวแบกตัวแบก บิลลี่ตัวแบก
เราเคยเหนื่อยกว่านี้
mindset กันใหม่ให้หมด
mindset แล้วทำให้มันตรงตรงเหมือนกันหมดดีกว่าดีกว่าบางคนแม่งเลี้ยวไปไหน
เดี๋ยวกูจ่ายล่วงหน้าเลยเดือนนึงไอสัตว์
ไม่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 จ่ายล่วงหน้า
อย่าจ่ายล่วงหน้า
จ่ายวันต่อวันเท่านั้นเว้ยไม่มีการล่วงหน้า
อย่าจ่ายอย่าจ่าย
ไม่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 ผมควรผมควรผมมองนะ
มันหาเพิ่มได้อยู่แล้ว
ในมุมในมุมมองผมอะควรให้มีล่วงหน้าครับ
ไม่ใครมีก็จ่ายล่วงหน้าได้
ใช่
ไม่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 มองหนึ่งสำหรับกูนะสำหรับกูนะ การที่มึงจะจ่ายล่วงเพราะถ้าเป็นการจ่ายล่วงหน้าอย่างเงี้ยมันจะทำให้ไอ้เหี้ยกูแม่งจ่ายไปอาทิตย์นึงแล้วว่าแค่หกวันโตเตโตเตโตเตมึงเข้าใจปะ
ไม่มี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 
มันมันแต่สุดท้ายอะถ้าวันต่อไป
มึงก็ถ้ามึงไม่หาเพิ่มอ่ะ
ปัญหาอยู่ที่มึงนะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ก็ถูกก็ถูก
ปัญหามันอยู่ที่มึงสุดท้ายอ่ะมึงอ่ะจะไปมึงไม่มึงต้องไปห่วงตัวเองไอ้ปัญหาพวกเหี้ยเนี่ยเจ้าตัวควรเป็นคนควรเป็นคนคิด ถูกปะ
แบบถ้ามันเป็น feel ที่แบบแค่หลังหลัง airdrop เงี้ยเรารวมมันจ่ายดีดีกว่าแบบเอ้บางคนเอ้ยไปไหนวะอ๋อมันจ่ายไปแล้วอาทิตย์นึง
มันแบบอย่างน้อยยังได้คุยกัน
เอออย่างน้อยมันได้ได้คุยกัน
แต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนจากการขาด airdrop อ่ะโดยโดยที่แบบไม่ลาอยู่ดีก็หายไปอ่ะ สามครั้งก็ตัดขาดหนึ่งมึงว่าไง
airdrop ไม่ลาแล้วหายไป ไม่สามครั้งว่ะ
น่าจะไม่ถึงสามพี่น่าจะออกเลย
น่าจะออกเลยเพราะว่าเรื่องนี้คุยไปแล้ว
ที่พี่ที่พี่คุยนะคือ
อืม
เต็มที่คือธุระจริง
ๆอันนี้นี่กูกูมองว่า
หายไปตัดออก
ยกตัวอย่างเช่นอย่าง
เท่านั้น
อย่างอย่างที่กูบอกไปไงว่าอ่าโอเควันนั้นกูเปิดใจไปแล้วว่าเรื่องการลาคือมึงลากันน่าเกลียดเกินแต่ละคนน่ะ
ใช่ใช่นี่ลาเลยอันนี้กูตรงๆนะเวลาน่าเกลียดจริงเว้ย
มึงกูแบบกูกูกูไม่ได้แบบว่าเป็นรายบุคคลนะแต่กูมองว่าแบบ เรียกว่าอะไรเหมารวมอ่ะกูเวลากูพูดอะไรกูพูดเหมารวมอยู่แล้ว อย่างมึงลาเงี้ยมึงอีกครึ่งชั่วโมงมึงสี่ทุ่มเงี้ยมึงมาลามึงบ้าป่ะไอ้เหี้ยมันไม่ได้
อันนี้ต้องมองนิดนึงว่าว่าเวลา airdrop มันคือสี่ทุ่มกับตีสองเวลา peak time ที่พวกมึงเล่นเกมอ่ะมันคือเวลาปกติเว้ย
ใช่
มึงไม่ใช่ว่าสี่ทุ่มมึงนอนนะไม่มีว่าแก๊งเราไม่มีใครนอนสี่ทุ่มนะ
กูจริงๆอ่ะอยาก
ผมตื่นบ่ายสอง
จัดตารางเหมือนงานประจำทั่วไปนะไอ้เหี้ย
เออเหมือนทำงานอ่ะเหมือนทำงานแบบโรงงานอ่ะ
เดือนนึงอ่ะเดือนนึงอ่ะ
แต่กูพูดก่อนว่าไอ้ระบบเนี้ย
พูดได้เพื่อน
ตัวตัวที่บอกว่ายกให้อ่ะไม่จ่ายเงินต้องก็จริงนะแต่กูบอกให้ว่าเหล็กกับทองต้องจ่ายเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่ต้องจ่ายต้องจ่ายแค่นั้นต้องจ่ายแค่แค่
ต้องจ่ายแค่นั้นนะใช่
อย่างที่บอกอ่ะเดือนนึงอะลาได้สี่ครั้งมึงเลือกเอาถ้ามึงลาติดกันนะมึงโดน
ง่ายๆอาทิตย์ละวันอ่ะ
อ๋อคือนี่
อาทิตย์ละวันมันเลือกได้
คืออย่างที่ที่กูจะพูดก็คือว่าอย่างยกตัวอย่างเช่นกูเนี้ย ล่าสุดเนี้ยกูมีฉีดวัคซีนวัคซีนวันที่สิบสอง กูก็ลาก่อนเต็มๆเลยหนึ่งวัน
ก็รู้อันนั้นก็ถูก
พอรู้ตัวเองอยู่แล้วว่า
ตัวเองไง
เออมึงรู้ตัวเองอยู่แล้วว่ามึงมีนัดมีนู่นมีนี่
มันควรปรับเปลี่ยนได้แล้วไอ้เหี้ยใครอยากจะลาก็ลามันไม่ใช่
ตีห้า
ใช่มันมันควรรู้ตัวเองไว้แบบมึงวันพรุ่งนี้มึงจะมึงจะต้องไปไหนไปอะไรมึงควรรู้ตัว
เริ่มสิบโมงเริ่มบ่ายสามเหรอ
ก่อนเลย
เฮ้ยตีสาม
คือแบบ
ไม่
นั่นแหละ
เวลา เวลาทำงานของเราก็คือ
วันนี้มึงก็จำสิ่งที่พูดไปแล้วกัน แล้วพรุ่งนี้ก็ลอง
ไอ้ดอกไง
ถ้ามันไม่ไหวจริง
แต่ใครจะมาก่อนไอ้ดอกก็แล้วแต่แต่คือไอ้ดอกคือเริ่มสี่ทุ่ม
เชื่อว่าทุกคนไหว
เวลางานเริ่มสี่ทุ่ม
ใครไม่ไหวก็ออก
แต่ใครจะมาก่อนก็แล้วแต่
พวกมึงก็ผ่านกันมาแล้ว
แต่เหมือนเข้าเวรตอนสี่ทุ่ม
ใครลาก็ออกไป
เอ้า
เหี้ย
ชิวชิวนี่สิบเจ็ดแสน
เออเออ
บ้าปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่มึงฟังนะมึงจะลามึงก็ไปพิมพ์ในกลุ่ม
เออลาไปในกลุ่ม
ใครลาก็ลาออกไปเลย
ไม่ไม่แต่มิดมิดฟังนะถ้าเกิดว่าเราเราเริ่มระบบนี้แล้วก็ลาคนที่ลาก็ต้องจ่ายนะเว้ย
ครับพี่ไม่มีปัญหา
ไม่มีเว้น
เป็นทบไปกวันหนึ่ง
ใช่จะทบนะจะทบใช่
เราตอนนี้คือเหมือนเราว่าเราพวกเราต้องมาฟอร์แกงครับจะไม่มีการเห็นแก่ตัวโดยการ
กูจะบอกว่าที่มึงที่มึงพูดกับมิดเมื่อกี้ กูจะบอกว่าที่มึงพูดกับมิดเมื่อกี้อันเนี้ยคือสิ่งที่กูบอกว่าให้ให้ให้ไอ้นี่เว้ยให้ให้ให้จ่ายให้จ่ายล่วงหน้าได้ใช่
อ่าเข้าใจ
เพราะมึงกลัวเข้าใจมึงนะอันนี้กูกูพูดก่อนว่ากูเข้าใจความคิดมึงว่าอยากให้พอหลัง airdrop ปุ๊บทุกคนรู้ว่าเฮ้ยเราต้องมารวมกันเราจับแคปเสร็จเราต้องมารวมกันที่บ้านเพื่อที่ว่าจะเราจะได้เจอหน้ากันเพื่อคือเหมือนว่าให้เพื่อนให้คนมาเล่น airdrop อ่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะ airdrop อ่ะคือสิ่งที่เราคุยกันไปแล้วไม่เกี่ยวกับตรงนี้
ไม่เกี่ยวตรงนี้
ถ้ามึงไม่มาเนี่ยมึงอีกเรื่องหนึ่งนะไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะนึกออกปะถ้าอันนี้คือคุยกันไปแล้ว
อันนั้นแน่โดนชุดหลักใช่ไหม
อันนี้คือโดนชุดหลักใช่ไม่ได้โดนเรานะ get ปะ
น่าโดนตีนบัวขาวนะ
เพราะว่าในมุมในมุมในมุมกูอะในมุมกูนะอันนี้คือในมุมกูอย่างคนฟาร์มอย่างกูอะกูคิดว่าการที่ กูฟาร์มหนึ่งวันอะ กูวันอาทิตย์เนี้ยเจ็ดสมมติเก็บทุกวันจันทร์ วันจันทร์กูจ่ายไปเลยสองแสนแปดเหล็กเจ็ดร้อยทองร้อยเท่ากับเวลาที่เหลือมือโล่งแล้วนะ หลังจากเนี้ยมึงก็ควรจะคิดไว้มึงก็ควรจะ manage ตัวเองว่ามึงจะทำอะไรในแต่ละวัน
ถูก
get ปะ
ใช่ใช่ใช่
มีเวลาเยอะขึ้นแต่ถ้าเกิดว่ามึงยังไม่มีมันจะกลายเป็นว่าเวลาบีบมึง ไอ้เหี้ยแม่งกูต้องหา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  กลายว่ามันเหมือนว่าการหาไปวันๆน่ะ เข้าใจปะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมึงห่วงว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดว่ามันมันจ่ายไปแล้วแล้วมันใจลอยล่ะ สุดท้ายมึงไม่จ่ายมึงก็โดนได้ไงก็สุดท้ายอยู่ที่ตัวมึงอ่ะถูกไหม
ก็โอเค
เออ
ถูกครับ
อืมใช่
เออกูเลยมองว่าแบบเนี้ยเพราะว่าถ้าอย่างกูเนี่ย กูนะเวลาฟาร์มมาได้วันหนึ่งอ่ะ กูอ่ะจะคำนวณว่าวันเนี้ยกูฟาร์มได้เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่ากูฟาร์มมาปุ๊บแล้ววันเนี้ยกูต้องจ่ายสี่หมื่นเอาวันนี้กูหาได้แสนหนึ่งกูต้องจ่ายสี่หมื่นกูหาได้หกหมื่น มันก็จะยังดูน้อยนึกออกปะแต่ถ้าเกิดว่ามึงจ่ายไปแล้วมึงไม่มึงไม่มีภาระแล้วอ่ะใช่ป่ะเพื่อนมึงไม่มีภาระแล้วอ่ะมึงก็คิดว่าวันวันหนึ่งอ่ะมึงหาเงินได้เยอะแต่พอมึงหาเงินได้เยอะมึงก็จะอยากหาอีกเว้ยกูเชื่อเว้ย
ใช่
เพราะว่าพวกมึงอ่ะจะเสพจะเสพติดกับตัวเลขเยอะๆในบัญชีเว้ยกูค่อนข้างมั่นใจ
ถูกครับ
ก็ไปตามเนี้ยว่าสามารถจ่ายจ่ายล่วงหน้าได้ ทุกอย่าง
เหมือนปูนกูเลย
แต่แค่ว่าถ้าเกิดว่ามึงไม่ได้จ่ายจริงๆมึงลามึง
ที่
ไม่อยากนอนพิเศษไม่อยากนอนใช่ปะแบบอยากจกต่อปะ
เอออยากจกต่อ
เวลาก็หามาจ่ายทบไปแหละ
เป็นเหมือนเมื่อก่อน
ยากหรอก
เออ
แวนเพื่อน
ทบไปก่อนดีกว่าทบไปก่อน
ถ้าเกิดว่าอันนี้คือคุยก่อนว่าเราจะเสนอเขาว่าถ้าเกินสามครั้งเนี่ยเออครั้งที่สามเนี่ย
พิจารณา
คือคือพิจารณาคือเข้าห้องพิจารณาแล้วนะ
โหวตแล้วนะโหวตเลย
ใช่เพราะอะไร
ต้องโหวตเลย
ถามเหตุผลถามนู่นถามนี่คือคุยกันแล้วโหวตทุกคนโหวต
สายหนึ่งหนึ่งครั้งสายสามครั้งเท่ากับ
สายสามครั้งขาดหนึ่งครับ
กูว่าอันนี้อันนี้ก็กูพูดแบบเหี้ยๆว่าแค่ airdrop มันยังวัดอะไรกันไม่ได้ว่ะ
อืมมันแล้วอันเนี้ยกูว่าระบบเนี้ยคือระบบไอ้ระบบใหม่ที่เราคุยกันอ่ะอันเนี้ยคัดได้ของจริงกูบอกให้
เพราะต้องเพราะต้องบังคับเข้าเมืองด้วยเพื่อมาฟาร์ม
ครับมันมันคือการบังคับเข้าเมืองที่มึงต้องมาหาตังค์จริงๆแล้ว
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับพอเราทำแบบเนี้ยคนที่เขาไม่มีอาวุธอ่ะเขาก็รู้ว่าถ้าเกิดเขาทำให้วันนึงเขาก็จะได้
แล้วก็อันนี้อย่างหนึ่งดิ
ก็ถูก
ถ้าเกิดว่าคนอีกคนหนึ่งไม่มีอีกคนหนึ่งมันมันมันไม่ทำแล้วมันมาขอมึงเดียวอันนี้อยากให้ใจแข็งนิดนึงนะเว้ยให้มันทำเองอันนี้นี่พูดกันก่อนเลยไม่ใช่แบบเฮ้ยวันนี้แบบหาไม่ทันจริงๆครับไปยืมก่อนได้ไหม
ไม่แต่ถ้าเกิดว่าอะไรอ่ะไออะไรอ่ะคือเรื่องเนี้ยกูอยากให้ไม่ให้ไม่เกี่ยวเว้ยเพราะอันนี้มันคือเรื่องส่วนตัวจอน
เขาเข้าใจเว้ยเรื่องส่วนตัวแต่มันก็จะทำให้
แต่มันแต่มันไม่มีความพยายามของตัวเองพี่
กูอยากจะบอกว่า
ต้องถามเหตุผลว่าทำไมถึงหาไม่ทันดีกว่า
ถ้าสมมติว่าแบบพี่บินมายืมผมอย่างเงี้ย
เวลาคนเรามันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันเว้ย
เงินเรื่องเงินสี่หมื่นอ่ะหาไม่ยากไอ้ส่วนเรื่องทองกับเหล็กอ่ะรู้ไหมไอ้เหี้ยทองร้อยแท่งเนี่ยไปนั่งเก็บไม่ถึงชั่วโมงก็ได้แล้วไอ้เหี้ย
ใช่
เออแป๊บเดียว
ใช่ไงคืออันเนี้ยมันไม่ต้องพูดถึงแล้วพี่ไอ้เรื่องนี้เพราะมันง่าย
ใช่แล้วเพราะเพราะฉะนั้นน่ะมันมันไม่มีข้ออ้างอยู่แล้วว่าผมหาไม่ทัน
ใช่ครับถูก
ไม่ไม่ทำเนี่ย
ผมว่าเราอะลองลองลองกันก่อนเว้ย
อันนี้ไม่ได้ชี้ช่องทางนะเว้ย
แต่ถ้ามึงจะทำเกินมาแล้วมาขายก็ได้นะ
ผมไม่ไม่ได้ว่านะอันนี้ก็ไม่ได้ผิด
อันนี้ไม่ได้ผิดนะอันนี้ก็ไม่ผิดนะจริง
ใช่
เพราะว่าเพราะว่าเราต้อง
มึงจะไปทำง่ายๆอ่ะมึงจะไปทำไอ้เหี้ยอะไรก็แล้วของมึงอ่ะแต่มึงต้องมีส่งมึงแค่นั้นพอ
ถูกแวน
ตอนแค่เดินไปหาน้องแล้วบอกว่าพี่แย่สี่คนก็ครบแล้ว
ผมมีสต็อกไว้ตลอดอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
ทางนั้นเอางี้
เนี่ยมึงรับจ้างทำเหล็กเลย
กูขอคนนึง
ไอคิวผมคิวเลยอ่ะ
ไม่เอาเป็นเอาเป็นสกอต
เงินให้ซันด้วย
สกอตเพื่อนมึงมึงมึงไอ้นี่ให้หน่อยมึงพิมพ์บอกหน่อยพรุ่งนี้เรียกประชุมหนึ่งทุ่มย้ำว่าหนึ่งทุ่มใครเป็นใช่ข้างนอกแล้วก็วงเล็บให้ด้วยว่าปรึกษาหารือ
กูเรียกให้ก็ได้เดี๋ยวกูพิมพ์ให้เอาไหม
เออพี่พิมพ์เลยว่าพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งก็ได้หลังเรียนเรามาเจอกันเรามารวมกัน
ไม่ไม่ไอไอไอเซร่าเชื่อกูดิอย่างมึงอย่างกูเนี้ยคนคนแบบเชื่อเชื่อใจน้อยไปแบบหมายถึงแบบกับคำพูดอ่ะ
แล้วแต่ไอ้เหี้ย
ต้องให้คนแบบว่า
ว่าพี่บิน
จริงๆไว้บินยังไงต้องต้องยังไงต้องเป็นมึงเว้ย
ให้ผมพิมพ์ไหมไม่มีใครมาเลยเอาวะ
ไอโจไหม
ใครมีน้ำหนักเยอะ
อะไรวะมึงจะอะไรกัน
ให้โจพิมพ์ดิ
หมายถึงหมายถึงว่าแบบ
โดนด่าด้วย
ไม่ไม่ไม่มันไม่ให้รับรู้เดี๋ยวกูพิมพ์ไว้ให้ก็ได้
วงเล็บไงจริงจังวงเล็บดิจริงจัง
ที่นี่ใครเนี่ย
พี่
ไอ้ร้อย
ไอแวนพูดไปเพื่อน
ไอแซมไปจบจบ
พี่หรอ
อะไรวะพี่
ไอ้ก๊อตพิมพ์เลยก๊อตพิมพ์เลยไอ้ก๊อตพิมพ์เลย
โอ้โหพิมพ์เลยสาหาลือมาก็ได้ไม่มาก็ได้แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้อยากให้มาทุกคน
ใช่อยากให้มาแซมไหวใช่ไหมทั้งตั้งแต่ฟังมาเนี่ย
ไหวครับพี่
โอเค
เอาพี่ไหวผมก็
ไม่
แล้วกูจะบอกก่อนนะไม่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 แป๊บนึงแป๊บนึงผมขอพูดเรื่องนึงก่อน เรื่องอาวุธอ่ะมึงคิดไว้นะเว้ยว่าพวกมึงอ่ะ ทุกคนนะกูย้ำว่าทุกคนในแก๊งพวกมึงคิดไว้เลยว่ามึงอยากได้อะไรคนละชิ้น
ไปเขียนเลย
กูจะเรียงอ่ะกูจะเรียงกูจะเรียงจากเล็กใช่ป่ะจาก
กูมียังไหมกูมียังไหม
tier หนึ่งก่อน อันนี้อยากให้เข้าใจกันนะมึงอย่าไปบอกว่ามึงคิวหลังแล้วมึงอย่าน้อยใจ อันเนี้ยมองจากความสำคัญ อันนี้กูพูดตรงๆเลยว่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโชว์ไอ้เหี้ยคอนเนอร์ไอ้เหี้ยปังกรต้องได้ก่อนสามคนแรก
อย่าดัน
เซตสองจะเป็นพรเซตสองอ่ะ
นะ นะ
จะเป็นไอ้จะเป็นไอพรปีเตอร์ แล้วก็ไอ้ไอ้โจ
จะมีใครอยากได้ไหม
เข้าใจปะ
อย่าดันนะอย่าดันนะ
ไม่ไม่ที่ผมเขียนลงไปใครใครไปเพิ่มอาวุธตัวเองให้หน่อย
อันเนี้ยคือในความคิดผม
ใคร ยังไม่ได้
เพราะว่าคนอื่นส่วนใหญ่อ่ะ มีไอ้นี่หมดแล้ว และทีเนี้ยพอเราอ่ะขึ้นขึ้นไอ้นี่มาแล้วใช่ป่ะพอทุกคนมี tier สองแล้วอ่ะกูจะให้ขึ้นปืน แล้วกูจะให้คุยกันว่าใครจะเป็นคนถือ กูคิดว่าควรขึ้นสามถึงห้ากระบอก
อยากได้เหรอเพื่อน
ไม่ไม่ถ้าเราก็ไม่ได้ทำส่วนตัวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
กูเสร็จแล้วเพื่อนกูเสร็จแล้ว
พี่
เออนั่นแหละสามถึงห้ากระบอกใครจะเป็นคนถือเราคุยกัน แล้วพอหลังจากหลังจากที่ไอ้ห้ากระบอกเนี้ยมันเสร็จแล้วอ่ะเรามาคุยกันว่าใครอยากได้อะไรเพิ่มสำหรับคนที่มีอาวุธชิ้นเดียว
ถ้าเรื่องห้ากระบอกใช่ป่ะห้ากระบอกนี้ก็เหมือนเดิมเราเก็บเงินเหมือนเดิมแล้วก็เอาเงินตรงเนี้ยโยนเหมือนซื้อสกรูแก๊งแค่นั้นเอง
ใช่
พี่อยากได้สนับ
กูมีคูณสี่
โอ้เลิกเลยเลิกคิดเลิกคิด
เอาเอง
เดี๋ยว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 พี่เติมกาชาเอาอ่ะก็ผมว่านะไหวอยู่พี่เส
พี่ผมอยากได้ได้
พูดไปแวนพูดไปเพื่อน
คนที่มีอาวุธ
ข้อสามคือเหี้ยเมียเยอะคืออะไรของกูอ่ะ
คนที่คนที่คนที่มีอาวุธคนย้ำว่าคนที่มีอาวุธชิ้นเดียวนะ คนที่มีอาวุธชิ้นเดียวอ่ะจะให้พวกนี้ก่อน แล้วหลังจากนั้นเขาจะไปถามคนที่ยังไม่ได้แล้วจะวนไปถามคนที่ยังไม่ได้ว่าอ่ะมึงอยากได้อะไรมึงอยากได้รถหรือว่ามึงอยากได้อะไรมึงอยากได้อาวุธอ่ะ
พี่มีอาวุธชิ้นเดียว
ไม่ใช่
เพราะพี่ไม่มีไม้พูสองชิ้นไม่มีมีดสองชิ้น
ไม่ออกเลยว่ะเฮีย
อันนี้แหละ
อันนี้คือกูบอกว่าให้ทุกคนนะเว้ยแล้วเดี๋ยวกูอ่ะถ้าเกิดมันช้าถ้ากูรู้สึกว่ามันช้าเกินไปอ่ะกูพูดตรงๆนะกูพูดตรงๆว่าถ้าเกิดกูรู้สึกว่ามันช้าเกินไปเดี๋ยวกูจะเอาเงินตัวเองเติม
กูจะบอกว่า
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
กูว่าไม่ช้า
สมมติว่าจะเติมต้องเติมเท่ากันไหม
มึงฟังนะเว้ย
เออมันจะเท่าเทียมเว้ยไม่ใคร
ใช่ไม่งั้น
อาทิตย์หนึ่งอ่ะ
เอาคือแก๊งเว้ยแก๊งเราก็ต้องเท่าเทียมแค่นั้น
อาทิตย์หนึ่งอ่ะมึงสามารถเสนอเฉินได้อยู่แล้ววันอาทิตย์หนึ่งมึงจะขึ้นได้สองชิ้นเพราะว่ากูสามารถหาปูนได้เกินสองพันถุงอยู่แล้วต่ออาทิตย์
ครับ
แต่ก็ได้ที่ทำให้
เพราะฉะนั้นมึงจะได้สี่ร้อยชุด
ไม่น้อยไปกว่าเดิมเราจะเพิ่มมูลค่าของ
ปะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างน้อย
แต่ตอนเนี้ยกูจะบอกว่าระบบระบบเนี้ยแก๊งอ่ะจะได้เงินน้อยกว่าเดิมนะถ้าเกิดว่าเอาอาวุธสองชิ้น
อย่าทีพี่
ใช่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 
อาจจะไปทบก็ได้ไง
แต่เออแต่ทีเนี้ยผมอยากจะคุยกับพี่เฉินว่าผมอยากให้เร่งอ่ะให้ tier สองก่อน tier หนึ่งนะคือเป็น
แต่ถ้าถ้าอันนี้แต่ถ้ามองที่เทียมันก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเหมือนเหมือนได้ควบคู่นะเท่าเท่า
มันได้มันมันได้ควบคู่แต่ถ้าเกิดว่าพูดตรงๆอ่ะเราจ่ายแสนอาทิตย์หนึ่งนะอาทิตย์หนึ่งใช่ป่ะเราจ่ายแสนหนึ่งแล้วเท่ากับสามล้านถูกป่ะ
พี่มีไม้ภูคำ
สามล้านเนี่ยคือเงินยืนพื้นเลยที่เราจะต้องจ่ายแก๊งในแต่ละอาทิตย์
ใช่ใช่มันมันจะเกินมามันจะเหมือนขาดทุนไปล้านหนึ่งกว่าล้านกว่า
ใช่
เข้าใจเข้าใจ
เก็ตป่ะเออแต่ทีเนี้ย
ไอ้เหี้ยพรบ่นเหี้ยอะไรวะ
หลังจากที่มันจบแล้วอ่ะเราต้องฟาร์มซ่อม
ใช่ไหม
ใช่
ใช่เราทอนได้เราทอนได้เชื่อกูดิ
เราทอนไหวอยู่แล้ว
เพราะว่ามันมันจะเหมือนมันจะเหมือน feel ที่ว่าเพราะว่ามันจะเหมือน feel ที่ว่าพี่เฉินน่ะเอาปูนไปขายข้างนอกได้สองล้านแล้วบวกเอาเงินแก๊งอ่ะเท่ากับมันได้ห้าล้านนึกออกปะในขณะที่เราเอาเราเอาแค่ชิ้นเดียวแล้วเรามีเจ็ดล้านมันก็เหมือนให้เขาห้าล้านเท่าเดิม get ปะเพื่อน get ปะ
ถูก get
เออมันจะเป็น feel นี้กูเลยมองว่าจริงๆอ่ะอยากให้อยากให้อยากให้เป็นชิ้นชิ้นเดียวต่ออาทิตย์แต่ถ้าเกิดว่ามันรู้สึกว่าช้าเกินอ่ะเราก็จะคุยกับเขาว่าเออเราจะขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวอีกสองอาทิตย์อ่ะหลังจากจบอ่ะ
ไม่ไม่
จะฟาร์มซ่อมให้อีกอะไรอย่างเงี้ย
เอา เป็นอย่างนี้ดีกว่ามันไม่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 เชิงอาทิตย์หนึ่งสองชิ้นมึงมึงเข้าใจคำว่าอ่าอาทิตย์หนึ่งอ่าอย่างเช่นสองร้อยชุดใช่ป่ะอันนี้ก็เป็นสามร้อยชุดสามร้อยเอ่อสามร้อยถุงอ่ะสามสามร้อยชุดอ่ะขอสามร้อยชุดอ่ะสองสองอาทิตย์จะได้สามชิ้น
ใช่
อาทิตย์ได้ชิ้นครึ่ง
ใช่ใช่
โอเคโอเค
ใช่ใช่จะพอเท่าเท่ากันเพื่อน
ก็เดี๋ยวเราคุยกันพรุ่งนี้
เป็นชิ้นครึ่ง
แต่คือไม่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแก๊งต้องได้ส่วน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 ผลประโยชน์เยอะที่สุด
ใช่ใช่
เพราะว่าตอนนี้มีคนติดต่อสกูมาจะจะซื้ออีกสองชุดจะทำ เอ็ม เค ทู ไอ บี เค กระกีดัง
เจ็ดจุดห้า
ใช่ใช่
เจ็ดจุดห้านะ
ตอนนี้แหละมาจุมมาจุม
ไม่ผมเปิดไปแปด
ก็รอคุยอีกที
บอกให้มาคุยเองน่าจะลดน่าจะลดได้เหลือเจ็ดมั้งผมก็พูดไปอย่างนี้
ไม่ไม่ได้ได้เจ็ดจุดห้าเต็มที่
ได้แหละได้แหละผมมาคุยกับพี่เฉินเองครับ